เออ ไอ้ปีจะไปไหน ปีจะไปไหน เออ อ๋อ ได้ยัง ได้ยัง ฮะ ใครแล้ว คนยังหมดแล้ว ฮะ
ปีศาจมาแล้ว ปีศาจมาแล้วโปรด ปีศาจมาแล้ว ดื้อกินตับนะโปรด โฮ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  ปีศาจมาแล้ว จะกลัวปีศาจไหมโปรด โฮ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  เงียบเลยนะโปรดนะ
เออน่ะ เล่นก็บอกมัน
ดื้อเมื่อไหร่โดนจับกินตับนะ ไปแล้วจ้า
โอ้
เอ้า ตึง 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 ตรง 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 ตึง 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 เอ้า ตึง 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 หาป้าจ๊อบบ่ ป้าจ๊อบ พกไปเอาหาบ้านเด้อ บอกดอก อยู่บ้านก่อ
โอ้ ไปอบรม
โอ้ ป้าจ๊อบไปอบรมอ่ะ บ่ได้ไปแล้ว
ที่ไปอบรม
2 วันนี้บ่ได้อยู่เลย
โอ้
เนอะ
ปู่บอยโทรมา
เออ
เออ อีกก่อนเด้อ
โอ้ ยายรับปุ๋ยแล้วนี่ โอ้ ออกคลิปเลยนะ ออกคลิปเลยนะ
จ๊ะเอ๋
เอ้า ตึง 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 ตึง
สวัสดีครับ ตุ๊จ้า ตุ๊จ้าจังเหรอ
เนี่ย
<laughs>
สวย
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับกันแล้ว
นี่ตุ๊จ้าก่อน ตุ๊จ้าจัง
เออ สวัสดีครับ ไม่รู้จักกับมาหญิงกันเหรอ เป๊ง สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ปวดเลย ปวดนะ ปวดเลย
ปวด
ปวด ปวดครับ
ตึง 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 ตึง
ปวดครับ
เออ จะคุยเหรอลูก แล้วปื้มมา
ปื้มอยู่ไหน ปื้มอะ
ปื้มหลับ
หลับเหรอ
กำนี้ เดี๋ยวเอาไอ้ปวดนี่
ปื้มหลับ
อันนั้นหลับตลอด
น้องไม่เหรอ เอ้ย ไม่เหรอ
หลับ ยายหลับ
เออ
เอ้ย
หลับ
เออ
อู้ อู้ มันดิ้นใหญ่เลย
อู้ อู้ อู้
โอ้ ตึง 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 โอ้
เออ ตึง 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 ตึง
บาขี้โห
ตึง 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 ตึง
หัวใหญ่เลย
มาดูให้เอามึงดู ให้เอามึงดู
คนละเครื่อง
ดูขอ
โอ้ ดูน้อง เอ๊ะ
บ่สนเลย
เร็ว โอ้ เนี่ยเหมือนโฟกไหม ใช่น้องโฟกไหม โฟก ใช่น้องโฟกไหมเนี่ย เนี่ย เนี่ย เนาะ
สนใจ
เออ ไม่ได้
ใจนะ
จ๊ะเอ๋
โอ้ย ดู ดู
ดู ดู ดู ดิ้นอย่างเดียว เออ ครับ
คุยเหรอลูก เออ
ตา เล็กตา เออ เออ รับ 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 รับตลอด
เออ คนดังก็ยังหลับเนาะ
เออ
ว่า
ดู ดู
ฮะลืม
เออ
เออ
เออ โอ้ย ตายตัวแค่เนี้ย คุยแล้วอะ
มีรับอย่างเดียวนี่
เอาเด้อ
นี่รับอย่างเดียว
เออ
ดูตัวโลก เออ ตัวโลก
ตาไม่ขึ้นแล้วนะ โอ๊ย โอ๊ย
เฮ้ย โอ๊ย โอ๊ย
โอ๊ย โดนซ่า
นี่ใครวะเนี่ย
โดนซ่า
ใครวะ
เหมือนตาข้างเดียวอะ
เออ
โอ๊ย โอ๊ย ตาหยิบหยาบ หยิบหยาบ
ไปจ้า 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 ไปจ้าแล้ว
ใครนี่
เออ
เออ บ่มีใผอู้กับเปิ้น เออ มีใผอู้กับเปิ้น เออ
โอ้ย จะคุย
เออ นั่น
โอเคเนาะ มาเลยเนาะ
โอ้ย ตายละ
มาเลยเนาะ โอ้ ขี้ดื้อแต่
เขาบ่อู้กับเปิ้นก็เกลียด
โอ้
เออ เกลียดเลย
เอ้ย มันจะเกลียดละ
โอ้ เขาเปิดเกลียด
เย้ เอาเกงวัดหัวมันเหรอ เอางอกวัดหัวมันเลย วัดหัวมันเนี่ย เนี่ย ดื้อ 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 เนี่ย
แล้วอาบัตรู้ไปไหนอาบัตอะ
บ้านปู๊น
นี่
โอเคเนาะ
เออ
ไอ้เจ้าคนเฉยแต่ คนเฉย
ก่ายอุ้มละ
คุยเหรอลูก คุยเหรอ
ฮะ
คุยเหรอ
วันที่ 2 กันยา แล้วก็แต่งงานแล้วอะ
2 กันยา
เออ
เออ แต่งไหน
ฮะ
แต่งไหน
โลกบ่กะ
เอ๊ะ
ต๊อกต๊อกต๊อกเนาะ
ไอ้ออกในที่ สโมสร
อ๋อ
เอากำมือ กำมือเยอะ กำมือน้องเร็ว กำมือน้องเร็ว
ค่ายนอกพู้นนะ จ๋ำบ่ได้
มันจะอู้เตยนะ <laughs> นี่
นอกปู้นน่ะ นอกปู้นก่ะ
อ่ะ ตึ๊ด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  ตึ้ม
จ๋ำตางไปจี้ได้
ไปบ่ได้อะ
อ่ะ ตึ๊ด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 
ไปบ่ได้ สองตั๋วอยู่นี่
ใผ บ่ฮู้เตื้อ
เออน่ะ
อู้
อะไร
2 กันยาก็ได้ 5-6 เดือนแล้วกะ เดือนกันยา
เออ
อ่ะ ตึ๊ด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 เนาะ ตึ๊ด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  นี่ใผเนี่ย เอ้า ห้าพระองค์ หมู เฮ้อ ขอดอก ห้าพระองค์ได้หันก่อเนี่ย ห้าพระองค์อะ
อย่างเดียวนะ เย้ นี่ใครวะ เออ
มาดีจ้าก่อน มาดีจ้าเด้อ มาดีจ้าปู่เนาะ
จ้า
มาดีจ้าตาเนาะ
โอ้ ตีนเนาะ
มาดีจ้าตาเนาะ
เออ
มาดีจ้าตาเนาะ มาดีจ้า มาดีจ้าเร็ว มาดีจ้า
เร็ว จ้า
บอกน้อง
สวัสดีจ้า จะตามว่างแต่เอาไปหาเด้อ
แล้วไงก็ไปหาอีกอะเนาะ
นี่หนู เตวงก่อนเนี่ย
นี่เตวงนี่ นี่คนนี้
ตั๋วเตวงเนี่ย
เสียไล่ดิ
<laughs> ฮอตตีน
เออ
เย้ ไอ้เจี้ยวมันแตกไง เย้ ไอ้เจี้ยวมันแตกเด้อ แสนบุญเลี้ยงมึงมีสืบพันธุ์แล้วนะ
ฮะ
แสนบุญเลี้ยงมึงมีสืบพันธุ์แล้วนะ ถ้าไอ้เจี้ยวแตกอะ แสนบุญเลี้ยงมึงมีสืบพันธุ์แล้ว เย้ ใจเย็น ตา
เอาแข้งแย่มันเหรอ
มันจะได้เย้ มันดื้อแต่ ดื้อแต่
เออ
มันอยากหากัน
เนาะ โปดมันดื้อเนาะ เออ โปดดื้อแต่ เอ๊ะ บิดหูมัน บิดหู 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 บิดหูเลย บิดหูเลยเย้
คุยด้วยเหรอ
ขยับไปหน่อย
โอ้
ปิดหู ปิดหูอีก
แต๊เนาะ เออ ปวดไงน้องกา แน่ เออ ปวดเนี่ยเย่กา เอ๊ะ แต่
จะคุยหรือจะเก เออ
เก
หายใหญ่นะ หายใหญ่
คิ้วชนกันแล้ว เจ๊นะ ปื๊บ ปื๊บ เอาพี่คว่ำนะลูก เร็ว คว่ำเร็ว พี่คว่ำเร็ว
เฮ้ย ปวดคว่ำดีกว่าก้า เฮ้ย ปวดคว่ำดีกว่าก้า เสียดายอ่ะ
อุ้ย นี่ดู โอ้
มันขี้โม้หลวงไงเนี่ย โอเคเนาะ โปนขี้โม้หลวงเนาะ โปนขี้โม้หลวงเนาะ แต่เนาะ
เย้ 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 หายเหรอ
ใส่มือ ใส่ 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 เงียบปิ้งกันนี่
นมปลอม กินนมปลอมแล้ว
อะตะเอ อ่ะ หมู อู้ก็เย่หมู อ่ะ เย่ดีกว่านี่
อู้ก็เย่นี่
เย่เจ้า ตะเอ ตะเอเนาะ ตะเอ
เจ้า
เจ้าก่อน เจ้า
เออ เจ้า เออ หาวบ่ หาวบ่ หลับตลอด เออ หน้าตาคนละอย่างเนาะ
นี่ยิ้มง่าย
นี่คน นี่ต่อไปจะเป็นคนเงียบนี่ ตอนเนี้ย คนเนี้ย
เงียบกะ
ไอ้นั่นก็เงียบนู่นน่ะ ทุกยัดปากกัน
คนนั้นจะโวยวายอู้นักนะ
ยิ้มเหรอ
สวัสดีเจ้า
ผู้หญิงอะเนาะ เขาก็ต้องเงียบสิ
สวัสดีเจ้า